ได้ปากกางมาใหม่พี่น้องเอ้ย อะไร <laughs> นี่ งามเนาะ
งาม
อ่ะสบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแรงๆสบายดีพี่น้องเมื่อสุขอยู่เนาะตอนทำเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาว กับมื้อนี้ ได้ผักกังมาใหม่พี่น้องเอ้ย สั่งมา สองสาม มื้อแล้วเนาะ
แม่นแม่น
หาก็ได้มา
หาก็ได้
มาติดตั้งใส่เฮือนนั่นแหละพอดีแหละพอดีท่านอ่าขึ้นเฮือนเราเลย งามอยู่เลย
กะโทนสีก็จะเป็นสีอันทะเลเด้อพี่น้องเด้ออ่าจะเข้ากับอ่าหลังคาเฮือนเฮา
นี่ สีเข้ากับเฮือนเลย เข้ากับราคาเข้ากับผาเฮือนเข้ากับทุกอย่าง
แม่น อ่า เบิ่งเบิ่งบักกุงจับสูงๆเด้อ
แต่บ่เข้ากับข่อยหัวข่อยดำ
<laughs> แม่เพราะว่าปองเอี่ยมเฮาก็สูงเติบเนาะ
เออ เอาถ้าเบิ่งตอนใส่จังนั้นมันสิงามไป
อ่า <laughs>
ก็คลิปนี้ก็พอดีมีข่าวดีเนาะมื้อนี้ก็มีข่าวดีพี่น้องเอ้ยมีข่าวดีจะมาบอก เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ
อ่ะเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนะก็พอดีมื้อนี้ก็ มีข่าวดีพี่น้องพอดีป้าหักทางเยอรมันฝากเงินมาซอยขึ้นเฮือนใหม่ค้ำคูณเฮือนใหม่แล้วก็ ฝากเงินมา ซื้อเครื่องซื้อของเนาะ
แม่นเครื่องใช้ของสอย
ซื้อ เครื่องใช้ของซอยเข้ามาใส่ในเฮือนนั่นแหละหลายๆอย่างหม้อแหกไตกระโปงแล้วก็เป็น
แม่น อืม
กระซองกระซามเนาะกระทงกระตัน ของกินเนาะ
เครื่องใช้ครัวเรือนเฮาล่ะพี่น้อง
แล้วก็รวมทั้งอันนี้นำ
อืม
ผ้าผ้ากั้งรวมทั้งผ้ากั้งนำ นะจังไดก็สิติดตั้งผ้ากั้งผ้ากั้งไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้นะถ้าอัน
<laughs> แม่น
อย่างก็เต้นเนาะใช่ไหมเนาะถ้าเต้นพอเฒ่าเพิ่นสิมาส่งจังได๋การแรงๆพอดีตอนตะเวนเย็นนะเพิ่นมาส่งก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเด้อขอบคุณป้าทางเยอรมันที่
แม่น
อ่า support เนาะที่บ่ปะบ่ทีมเบิ่งแยงบ่กุ้งกับครอบครัวมาตลอดจังไดก็ต้องขอขอบคุณป้าหลายๆเด้อก็บ่มีหยังให้คือเก่า
แม่น
แต่คำขอบคุณแต่ก็เพิ่นเบิ่งเนาะทั้งเฮ็ดเฮือนให้จนได้เป็นหลังแล้วก็เอ่อซื้อเครื่องซื้อของเข้ามาอีกเนาะ
แม่น
ต้องขอขอบคุณหลายๆก็ขออวยพรให้ป้ากับอ่า
พี่ชายอ่าอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ใครอย่ามีเด้ออ่า
พี่ชายพี่เดวิด อยู่ดีมีแฮง เจ็บไม่ได้ความใครยังมี
สุขกายสุขใจ
เพิ่นก็อวยพรให้แล้วแหละอยู่เย็นเป็นสุขคือกันนั่นแหละฮะวันนี้
แม่น อ่า โอเค
บ่อะไรจะห่างพี่น้องใจก่อน
เราจะมาติดตั้งผ้ากั้งก่อนเนาะ
บ่แม่นจังดอกมันมันสิมืดมันเริ่มค่ำเลย
อ่า
สองอันนะเดี๋ยวเราค่อยจะไม้ลงมาก่อนอัน ไม้นะบ่กุ้งติดตั้งไปก่อนเลยนะมันค่ำนี่เพราะว่าอะไรติดตั้งไว้มีแต่มาซบเข้าอยู่นะ
มัน ย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อย้อนแสงอืมข้างนอกมันจะแจ้งกว่า
เออ เออ
ข้างในเนาะ
เออ เอา
อ่ะ
ของใหม่เนาะ
ข้างใน
แกะกัน
<laughs> อ่ะแกะทงแกะไถ่เอาก่อนอันนี้ยังไม่ได้ออกเลยพี่น้อง เราติดตั้งไปรางวัลนี่เนาะ
ติดไว้
อ่า
อะไร อะไร
เจ้าดึงออกก็ได้แมนแมนเออ
มันนอกเลยของเนาะ
ดึงออกเลย <laughs> บ่เคยได้เลยจ้ะ <laughs> คนบ่เคยได้ <laughs>
ว้าวเดี๋ยวบอกนะอายเขา
<laughs>
คนบ่เคยมีจังซี่เนาะ
อืมบ่เคยมีบ่เคยได้เด้จ้ะ
อยากจะออกอ่ะ
อืม เอาซบใส่ไปนี่ มันจะเป็นสองตอนเลยพี่น้องอันนี้
ข้าวจะได้ไปหน่อยแล่นน้ำเห็นนั่นแหละข้าวยังค่ำ
อืม ยังสิได้ไปทางอื่นอยู่ได้นี่เวียกมันยัง
อืม
ยังหลายอย่างอยู่เลย
ใส่ใส่ที่เนาะที่เนาะนี่เนาะ เออใส่เลย
ซบใส่ทุกหู้เลย เจ้าซบใส่ทุกหู้เลย
นี่
แบบนั้นบ่
นี่ เนาะ
เออเออโอเค
นี่นี่
อันนี้ อันนี้เห็ดตัวจริงนี่พี่น้อง <laughs> อาจจะถืออยู่จริงเนาะ
ถือดอก
ถืออยู่เนาะ
ระดับข่อยแหละ ขี้โม่ คือขี้โม่แท้ข่อย
<laughs> เอามาอย่ามา
ก็ก็ก็จะพอดึงเบิดสิ
เนี่ยเขายังไม่ได้ดึงมันไหลมาเองเลย
ไหลเองบ่ ไปไป
นี่ก็งามสมมัน สมราคาอยู่ได้นี่งามเนาะอ่าโอเคมันนี่ ถึงบ่บ่กุ้ง
เออ เด้อ
อืม
ต้อง สักส่งส่งหน่อยนะเออ เบื้องหลายเบื้องหน่อยไปแล้ว
<laughs>
เบื้องนี้คือคืออะไรช่างนี่ทำนี่
เออเอาอันนั้น ข้างละสิบเซน พอดีงาม
แล้ว
นี่ก็สิสูงนี่ประมาณนี้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดยาวหลายเด้
เอ จุ่มเรียบร้อย
มันลามหลายมันสิเปื้อนน่ะอาจจะลองปิดเบิ่งนะ
เอาอันนี้ไว้ก่อน สีด้วย มันบ่ย้อนแสงมั้ง
ย้อนอยู่ ทางนอก
ทำทำทำเด้
เรียบร้อย <laughs> เออ
เอา เดี๋ยวนี้นะคือมันแสงพอดีเลยได้แล้ว
ได้เลยซ้ำนั่นเลย
โอเคนี่
อืม
เรียบร้อย
ป้าคือว่ามือตื้อๆแต่วันนี้
ทำทำทำมืดบ่
ก็เด้แจ้ง
มืดบ่แจ้งอยู่บ่
เด้
มันก็เบิ่งในกล้องโอ้งามงาม โอเคโอเค
มันย้อนแสงเมื่อกี้นี่
เด้อ คือกัน
<laughs> ก็ <laughs> เปิดออกมา
อืม
ขนาดเลยแสงนี่จ้าเชียว
เดี๋ยวจ้าบ่
อืม
ได้ใส่
แสนหมัดนะ ตะขอ
ขอนี่เนาะขอใส่นี่หรอขอชี้ชี้หรอ
เออเออแบบนั้นแหละเออ
ชี้หรอชี้ชี้เนาะ
แล้วเจ้าก็อ้อม
เดี๋ยว ขนาดนั้นกันนี่นั่นบ่
เออแบบนั้นแหละเออ
นี่ แค่นี้
อ้อมนะ <laughs>
นี่เนาะโอเค
อืม
ได้บ่ใช่ไหม
ได้ บ่ผิดต้องเฮ็ดแบบใดก็ได้
ได้แล้ว
อืม
อันนี้เด้เรียบร้อยเลย เราถึงมาโอเคเนาะใช่ไหม
โอเค
อืมเรียบร้อยแล้วก็ปู อันสนงสนะยังไว้เนี่ย เราจะปูตอนแรกๆก็ได้เนาะ
อืม
บัตรติดตั้งแล้วก็งามเนาะใช่ไหมเนาะ
นะ
สมกับราคาอยู่เนาะ เรียบร้อยเฮ็ดเองได้ตัวนี้ก็ <laughs> เฮ็ดเองทุกอย่าง <laughs> โอเคบ่นอนน่ะมันอยู่บ่นอนอันนี้ก็
อืม ยังสิปูอันในสนามเด้
อืม
ตอนแรกเนาะปู
อืม
ยังจะไปอันเวียกทางอื่นต่อยังอืม คนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณป้าหักทางเยอรมันหลายๆเด้อ ที่ช่วยเหลือครอบครัว สาวมิงมาตลอดขอบคุณหลายๆขออวยพรให้ป้ากับพี่ชายอ่าเจ็บอย่าได้ใครอย่ามีสุขกายสุขใจเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
ร่ำรวยเงินทอง
แม่น
เอาไปบัดนี้ออกออกไปนอกบัดนี้เตรียมท่า
แม่นเดี๋ยวค่ะเต้นนะ
ท่าเต็นท์มา
เต้นกันมาแล้วพี่น้อง <laughs> หากันมาหอดมาขับแรงเนาะ เต้นนั้น สองดาง สองสุดนั่นแหละ มีแต่ญาติพี่น้องได้มาในก็ได้ <laughs> ลูกๆหลานๆ
มือยังเชิงบ่แหละ
นี่ก็ย่า สบายดี <laughs> สบายดีสบายดีเบิดหมู่กูคน เออ มาหน่อยเด้อนี่เด้อนอนละเด้ออืม มานุ่นนอนละมานุ่นเออ เงาะแม่แล้วก็นอน <laughs> เออหลานสาวหลานชายพี่น้อง น้องสาวน้องชายใช้บ่วีสาวลาวอยู่ไสอยู่ไสอยู่ไส <laughs> อืมใหญ่เป็นสาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อืมฝากเข้าไปติดตามช่อง อ่าช่องหยังล่ะ เอ่อช่องบ่วีสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อฝากหน่อยเด้อ ติดตามหลายๆหน่อยเด้อ <laughs> อืม อืมหลานชายน้องชาย คุณบ่าวกุ้งอยู่เทิงไว้ <laughs>
มึงเด้อมึงเด้อสาธิตการลงเด้อ
เห็นบ่ บ่กุ้ง คุณคนโต๊ะคนตังคือ
สวัสดีพี่น้อง
แม่ <laughs> น้าบ่าว พ่อ <laughs> เออ <laughs> เพาะกันน้าบ่าวแล้วก็ปะกุ้ง ช่วยกันคนเนาะ <laughs> เฮาก็สิกางมองนี่แหละเด้อพี่น้องมองกันทางข้างเฮือนนั่นแหละเนาะ อืมแถวๆนี้ก็สิห่ม ห่มแต่ขับแรงแต่ว่าลัดเช้านะมันจะแดด ส่วนอีกด้านหนึ่งก็สิกางใส่อันทางหลังบ้านเป็นบ่อนอยู่ เอ่อเฮ็ดอยู่พอกินนะนะพี่น้อง <laughs>
โอ้เสียงนั้นแหกมา
อืม
รายการแล้วก็ รายการแล้วก็อ๋อยังเงินเก่านะ
<laughs> หางัวมาเลี้ยงบ่
ยังได้หยาบงามไม่ดีแน่
บ่มีหญ้านะมีแต่หิน <laughs>
ครับ
จะหางัวหาแบะมาเลี้ยงอยู่เนาะแถบนี้ เฮ็ดคอกแบะ คอกงัวคอกไก่เลี้ยงให้อนนท์ <laughs> ใช่ อ่าคนหน่อยหันอะไรเนาะเกิบก็บ่ใส่ โอ้ยน้ำไหลายทำเอ้ย น้ำยังหยุบหลายหลาย <laughs> สมเพิ่นขี้ดื้อเนาะเกิบก็บ่ใส่ ค่ำแล้วก็หกโมงปลายพี่น้อง ก็น้องๆเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ พากัน เฮ็ดของอยู่ของกิน จักสิเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินเด้เนาะสามสาวนี่เนาะฮะ
สบายดี
เออมีแต่ผู้สาวผู้สาว
ซอยซีนหมูเสียดลาบ
สิเฮ็ดลาบเนาะ อันนี้สิเฮ็ดหยังล่ะ
ตะหวาน มันนะอือ
สามสาวพากันปอกแล้วก็พันเป็นตอนน้อยๆจะไว้ต้มหวาน
แล้วก็ผูก
ต้มมื้ออื่นพี่น้อง <laughs> ว่ากุ้งเฮ็ดหยังนะ
เออสีสีสีไส้สีไส้
อืม
ใส่เงิน
โอ้ใส่จะใหญ่เลยเนาะ
เด้ไปหอยทางเขาเด้เวลาเพิ่นเล่นก็ผู้ใดกายมากอะ
พักใหญ่หนึ่ง
จอดปึ๊บ
ใส่หลายๆ
ปึ๊บไป คนละล้านสองล้าน
<laughs> เออ
ประมาณนั้นเลย
ใส่หลายๆ
ตามตัว
เพิ่นย้อมสีเด้
เด้เปิดไปที่เลยเนาะ
อืม
คนละล้านสองล้านนี่แหละ
ป้าเพิ่นสิเต็มนี่เนาะ
โอ้ ได้หลาย
ใส่แต่ใบใหญ่ๆแน่เนาะ
ได้หลายพัน
ใบน้อยตายเลย <laughs> ใบละพันสองพัน ใช้น้องอนนท์ไปใช้มาหน่อย อ้าพี่ได้
เป็นมืด
อยู่กับปลาเราพี่น้องอนนท์บ่ น้องอนนท์ เอ้ยนอนกระปู <laughs> เบิ่งการ์ตูน
ปูนปูนรถไฟป๊อปจะออก
อ่ะนั่งบ่สิเป็นคนลาบ หึเจ้าบ่สิลาบ <laughs>
สามแม่ครัว
เออสิเป็นคนชิม
ปลา ปลากระป๋องสามแม่ครัวอันนี้
เออ
ลาบหมูสามแม่ครัว
เออ อ่าสิทาชิมเด้อ
ได้หลานนี่กินข้าวใหญ่ออกนอกก็ได้ลูกไปโลด
พอดีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วพี่น้อง <laughs> กินข้าวหอบแรง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มามามา <laughs> เมื่อสักครู่ทุกคน
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวแรงกันเด้อ
<laughs> กินข้าวแรงพี่น้องอ่าเมนูอาหารบ้านเฮาง่ายๆลาบหมูลาบหมู
ลาบหมูง่ายๆนี่แหละ
ใช้เบิ่งดูกินกับผักเนาะ
นอนเอ้ยกินข้าวนอนมา
โอ้ยสารใจกับมาปูเนาะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อมาเด้
นั่งอะไร มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
อ
ข้าวนำกัน อ๋อ
ไปได้ไหมลูกไป
ไม่
ไปละ
กินข้าวสามัคคีมื้อนี้
ข้าวเด้อ
อืม
แซ่บ
มื้อนี้เวียกบ่หลายปานใดมื้อนี้มื้ออื่นพู้นแหละตอนเช้าพู้นแหละลุยแล้วแหละ
แซ่บเออคนหลาย
บุกมื้อเช้าเนาะ อืม
อืม
ย้านแต่ของกินเท่านั้นบ่พอ
ไอ้อยู่ในโต๊ะนั่งทั้งหมด
ฮะ
ย้านแต่ของกินเท่าบ่พอว่ะ
อยู่โต๊ะนั่งทั้ง
อืมคันบ่พอก็ซื้อมาเสริมตลอด <laughs>
โต๊ะนั่งเนาะโอ้ยสองเต็นกู
โอ้ยคนหลายบ่ได้ฮอดบ่ร้อยบ่ฮอดดอกเราเบิ่ง
นั่งก้นไผก้นมันเลย
อืม
ปูสาด
บอกแต่เอื้อยน้องคนใกล้ชิดคนฮักแพง
รักอันหัวกะหลายอยู่นั่งมา
อืม
เดี๋ยวตายแล้ว
บ่ได้เฮ็ดใหญ่พี่น้องเอ้ยเอาเฮ็ดเอาตามงบประมาณที่เรามีนั่นแหละเอาพอประมาณ
เฮ้ยเพิ่นมาคำคูณดีแล้ว
อืม
แต่ที่แม่บ่ทันเพิ่นลงมายังแต่ลูกน้อง
มี พอมื้อหน้ามีเงินมีคำสิเฮ็ดบุญบ้านแล้วก็เอ้าเอิ้นกันมาเมิดบ้านบัดนี้ไผก็เอิ้นมาเมิดบัดนี้
บ้านแม่สิบ่ได้คนหลายสิได้อยู่บ้านเจ้าพี่หลาย
อา อืม
แล้วน้องเป็นพี่หลายเออบ่แม่นบุญบ้านเพิ่นเด้อ
เอาเด้อ เอฟ ซี ก็ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนี้มาได้ก็มาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮา <laughs> มาทำคุณเฮือนใหม่นำกัน เอาคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องต้องขอขอบคุณขอบใจพี่น้องที่ตาม อ่าทุกคนที่ติดตามแล้วก็ฮักแพง คุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชม
อืม เอาฝากช่องน้องสาวนะ
ฝากช่องน้องพรสาวพลันใจเด้อพี่น้อง
อืมน้องคอนสาวพลานไซ
จ้า
หัวใจเกินร้อย <laughs> สาวตาน้อยนะจ๊ะ
สาวตาน้อยนะ
<laughs> สาวเห็นแล้ว
เจ้าเอ็ดแล้ว
แล้ว
<laughs>
สาวหน่อยสาวเห็นแล้ว
เออ
ฝากสาวตาน้อยโสดเด้อว่าสิ
เออ เออสาวตาน้อยก็โสดเด้อตาน้อยลาซอยอืม
หลานสาวนี่ตาน้อยหลานซอย
เออ มีแต่คนโสดเด้ออยู่นี่เด้อว่าได้ <laughs> สาวมิงก็โสดเด้อ
เอามิงกระโดด
โสดหมดเลยอยู่ในนี้
โดด
หายเลยกันมาเลย
อืม
อันนั้นเป็นสดค่ะ
สามีก็โสดผัวหนึ่งโสดลูกโสดลูกลูกติดผัวติดอ้าวพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง
อืม บ๊ายบาย
บาย